สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ไก่กับคิมอยู่ที่สนามบิน ดอนเมืองนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สาย
ค่ะทุกคนตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้า ตรวจ กระเป๋าสัมภาระอีกครั้งหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไก่คิมมาแชร์นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะกำลังจะเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะคะ เรามีภารกิจหนึ่งนะคะ ที่จะต้องทำก็คือ ไก่กับคิมจะไปเซอร์ไพรส์น้องแชมเปญนะคะ วันนี้คือวันเกิดน้องแชมเปญเนาะ ก่อนหน้านั้นคือซื้อของที่เขาต้องการไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นจักรยานนั่นเองนะ จักรยานเสือภูเขาไหม
อืมใช่ใช่
เป็นจักรยานเสือภูเขานะ ตอนนี้ สภาพคิม ยังอิดโรยอยู่ เหมือน คิมเพิ่งออกกะมานะคะ ยังไม่ได้นอนเนาะ เราได้เวลาขึ้นเครื่องประมาณ 11:55 น.ก็ประมาณเที่ยงนะคะ ก่อนน่าจะก่อนเที่ยงอยู่นะ ไปแบบเร่งด่วนนะคะทุกคน นั่งรอไปก่อน
แน่ใจว่ามีการสัมผัสกับน้องบริษัทในที่สุดจึงขอความร่วมมือ Booking number 56 In light of the current public health situation.
ตอนนี้เราก็จะไป ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เที่ยวบินที่624นะทุกคน ตอนนี้เขากำลังเข้าแถวกันอยู่ ไปถึงที่อุบลก็จะประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะใช้เวลาเดินทางชั่วโมง ก็จะประมาณเที่ยง15 นาทีนะคะ ออกกะมาก็ไม่ได้นอนค่ะรีบ กลัวตกเครื่อง ไก่กลับบ้านครั้งนี้นะคะทุกคนไก่ไม่ได้บอกใครเลยนะคะ ก็คือจองตั๋วแล้วก็กลับมาเลย ไม่ได้แจ้งให้ ที่บ้านทราบสักคนเลยนะเป็นการเซอร์ไพรส์เนาะ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องนะคะ ไม่รู้จะทำหน้ายังไงอาจจะตกใจเล็กน้อย หรือเปล่า 8D ไปอีกขยับไปอีก จะเข้าข้างในหรือเข้าข้างนอก
เข้าไปก่อน
เดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้ ถูกนะ อากาศข้างนอกร้อนมากเลยค่ะทุกคน
Please switch off your mobile phone.
ตอนนี้ก็ ปวดหัวมากเริ่มล้าแล้วอ่ะ บอกตรงๆเลยว่าโคตรเมาเครื่องขึ้นกี่รอบก็ยังเมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน จากสภาพ เมามาก ตรวจวัดอุณหภูมิ ผ่านได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นแท็กซี่กลับบ้านกันนะคะทุกคน พี่คันไหน เอานั่งรถตู้เลยเหรอ
ครับผมนะครับ
โอเค
ก่อนถึงวัดพุทธนิคมอ่ะพี่
อ้อมไปทางด้านหลังของสนามบินนะเนาะ ตรงขายต้นไม้ใช่ไหม
แถวใช่ใช่นั่นแหละ
ไปนะคะ ใครจะตีพี่ใครจะตีนี่ พี่เห็นท่อไหมท่ออยู่ฝั่งขวามือนั่นแหละจอดตรงนั้นนะคะ จอดตรงนี้ก็ได้
จอดตรงนี้ใช่ไหมหรือเลี้ยวเข้า
เนี่ยไม่ค่ะเอาจอดตรงนี้แหละ
ประตูบ้านไม่ต้องเข้าไปนะ
พี่เอาจอดริมถนนตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เดี๋ยวเข้าใจ เท่าไหร่คะ
200ครับ
นี่นะคะ เปิดยัง ถ่ายยัง
เดี๋ยว
โอเค
ปิดเองก็ได้ครับ
ค่ะ มาค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วจะดูอาการน้องว่าจะเป็นยังไง เงียบเลย มีใครอยู่บ้านแล้วเหรอ เปิดประตูให้หน่อย เร็ว เอ้าไม่มีใครมาเปิดประตูให้แม่เลย
เห็นจักรยานแล้ว
เจ๊เอ๋ อากาศน้อย เร็ว เขินทำไม
เลย
เก่งจังเลย
ก็ถ่าย
เก่งจังเลยครับสวัสดีครับครับ
พ่อวุฒิบอกว่าจะมา
ฮะใคร
พ่อวุฒิจะมา
บอกตอนไหน
ไม่ก็ถามเหมือน
จะเขินทำไมล่ะลูก เอามานี่สิ ก็ ค่ะถึงบ้านเรียบร้อยแล้วแชมเปญก็จะมีอาการเขินๆหน่อยเดี๋ยวไก่ขอเก็บของก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงตอนเย็นค่อยเจอกันเนาะ